ค่ะจากที่มีรายงานว่าพบการกักตุนหมูกว่า สองแสน กิโลนะคะ วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ ค่ะขณะนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะกำลังเข้าไปตรวจสอบณบริษัทเอ่อปิติซีฟู้ดจำกัดนะคะ
สำหรับเบื้องต้น ผมคิดว่าในเบื้องต้นนะครับขณะนี้เราได้ มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของสินค้าที่อยู่ในพื้นที่นั้นมีจำนวน คงค้างอยู่ประมาณ สองแสนกว่าตัน แต่เรียนให้ทราบว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทรับฝาก เนื้อเนื้อสุเนื้อสุกรก็ดีหรือสินค้าซีฟู้ดทุกประเภทนะครับไม่ใช่เฉพาะสุกรอย่างเดียว เจ้าของสินค้าสุกรนี้ก็คือบริษัทเบทาเบทาโกรฟู้ดนะครับซึ่งมีสาขาอยู่ที่พัทลุงเป็นผู้นำมาฝาก งั้นตอนนี้เราจะต้องตรวจสอบทั้งต้นทางก็คือบริษัทที่พัทลุงนะครับเบทาเบทาโกรที่พัทลุงกับบริษัทปิติที่รับฝากแบบนี้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรถึงการเข้ามามากและออกน้อยเนื่องจากอะไร แล้ววันนี้ผมก็ได้มอบหมาย ให้กับรองผู้ว่าครับที่กำกับดูแลงาน อยู่ร่วมประชุมต่อเพื่อหาข้อเท็จจริง กับ ผู้จัดการของบริษัทปิติซีฟู้ดในวันนี้นะครับ
คือบริษัทปิติซีฟู้ดเนี่ยนะครับดำเนินธุรกิจทำห้องเย็นรับฝากนะครับจะรับฝากสินค้าแช่เยือกแข็งทุกอย่างที่เป็นสินค้าแช่เยือกแข็งนะครับ ส่วนในส่วนกรณีที่เกิดปัญหาเนี่ยคือลูกค้าเอาสินค้าที่เป็นหมูนะครับที่มันเป็นมันเป็นมันเป็นวาระกันอยู่ว่าหมูแพงหมูหายไปจากระบบในตลาดนะครับคือลูกค้าของมาฝากที่มีหน้าที่รับฝากนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างในการทำธุรกิจเนี่ยมันจะมีใบขนถ่ายในในส่วนของซากสัตว์นะครับซากสัตว์ไม่ว่าหมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยที่จะเข้ามาฝากเนี่ยมันต้องมีใบขนขนย้ายซากสัตว์ซึ่งออกโดยปศุสัตว์จังหวัดปศุสัตว์อำเภอนะครับควบคู่มากับใบขนใบขนย้ายนะครับธุรกิจของพี่เนี่ยถ้าถ้าทำห้องเย็นเนี่ยคือลูกน้องพี่เนี่ยทุกคนจะต้อง มีเอกสารตัวนี้เราถึงจะรับสินค้าแล้วออกใบประทวนสินค้ารับฝากให้เขานะครับคือเราทำธุรกิจห้องเย็นรับฝากมาเนี่ย สามสิบตรงนี้สามสิบปีแล้วที่เราอยู่คู่อำเภอจะนะมานะครับคือไอ้ไอ้ตรงนี้เนื่องจากเนื่องจากพี่ไม่ได้ดูแลตรงนี้โดยตรงอะนะมีเจ้าหน้าที่เขาดูแลอยู่เนี่ยก็คือมันอาจจะมีการสะสมของเขามาอะไรเงี้ย พี่ก็ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีเบิกจ่ายเบิกเบิกออกเบิกเข้าหรือเปล่าแต่ถ้านี้ในการเบิกเข้าเบิกฝากหรือเบิกมันก็จะมีใบประทวนสินค้าที่จะมีแบบใบรับฝากใบเบิกสินค้าออกไปก็เพื่อเราจะตัดสต็อก ของลูกค้า นะครับ
จังหวัดนะครับได้รับข้อมูลจาก หัวหน้าด่าน กักสัตว์ของกรมปศุสัตว์ครับว่า ห้องเย็น มีปริมาณหมูนะครับ จำนวน สองแสนกว่ากิโลผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านเจษฎาจิตรัตน์ จึงได้มอบหมายให้กระผม นะครับได้มาตรวจสอบข้อเท็จจริง นะครับ ผลจากการตรวจสอบข้อเท็จจริง ในวันนี้ปรากฏว่า ปริมาณ ซากหมูนะครับในห้องเย็นแห่งนี้นะครับ มีปริมาณ จำนวน สองแสนกว่ากิโลกรัมจริง
จากการที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาตรวจสอบเนื้อหมูของบริษัทเบทาโกร ซึ่งเก็บที่ห้องเย็นปิติซีฟู้ด ผู้ให้เช่าที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องยังไม่ได้ข้อสรุปว่าเป็นการกักตุนสินค้า ขณะที่นายอำพลพงษ์สุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา สรุปประเด็นสำคัญดังนี้ ฝั่งของห้องเย็นปิติซีฟู้ด ไม่แจ้งการครอบครองตามประกาศคณะกรรมการการกำหนดราคา กระทรวงพาณิชย์ กรณีการครอบครองเกิน ห้าพัน กิโลกรัม ด้านเบทาโกร แจ้งข้อมูลเป็นเท็จ กรณีมีความผิดต้องดำเนินคดี ล่าสุด บริษัทเบทาโกร ได้ออกหนังสือแจ้งว่า การเก็บรักษาเนื้อสุกร เป็นการจัดการสินค้าคงคลัง ตามแนวทางโดยปกติ เพื่อการสำรองสินค้า ให้สินค้ามีความสดใหม่ ครอบคลุมพื้นที่จัดส่งในภาคใต้ตอนล่าง มิใช่การกักเก็บสินค้าเป็นเวลานาน เพื่อเป้าหมายด้านราคาที่สูงขึ้น แต่ประการใด